นี่นะครับเรามา อ่านแถลงการณ์หน้ารามนะฮะเป็นการอ่าน ของส่วนที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก
แถลงการณ์สหพันธ์นิสิตนักศึกษานักเรียนและเยาวชนปาตานีเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน และคุกคามเยาวชนนักศึกษาในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการใช้อำนาจกฎอัยการศึกในการปิดล้อมและควบคุมตัวนักศึกษาบ่อยครั้งมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปาตานี แต่ก็น่าเจ็บปวดสำหรับชาวปาตานีที่ยังคงมีการใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ปาตานีและยังไม่ได้ถูกยกเลิกนำมาสู่การใช้อำนาจในการคุกคามเยาวชนและนักศึกษาในครั้งนี้ ขอให้มีการปล่อยตัวนักศึกษาทั้งหมดโดยทันทีขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนร่วมกันเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการซ้อมทรมานเกิดขึ้นเรียกร้องให้รัฐบาลไทยที่กรุงเทพยกเลิกการใช้กฎอัยการศึก ที่ประกาศใช้ในพื้นที่ปาตานีซึ่งมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นจำนวนมากในการใช้กฎอัยการศึกและเป็นเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งที่หล่อเลี้ยงความขัดแย้งและความรุนแรงมาโดยตลอด
การรณรงค์ในการปล่อยตัวนักศึกษา ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ อยากให้ทางทหารนั้นปล่อยตัวพี่น้องนักศึกษาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกกับนักศึกษาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ ที่เกิดขึ้นณปัตตานีบ้านเราณตอนนี้นะคะ
หลังจากนี้ถ้า ในพื้นที่เองยังไม่มีการปล่อยตัวส่วนนักศึกษา ทุกๆพื้นที่นะยืนหยัดว่าจะยกระดับของนักศึกษาเพิ่มขึ้นนะความเข้มข้นก็จะเริ่มขึ้นกว่านี้นะฮะ ฝากถึงเหตุการณ์ของถุงยางแดงโมเดลนะฮะการสังหารนะฮะสี่คน นะเป็นเยาวชนสองคนและก็นักศึกษามหาลัยปาตานีสองคนอยากให้ หาความจริง ที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ผู้ร้ายต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ ไม่ไม่อยากให้เหมือนที่ที่ผ่านมานะ โยกย้ายนะคนยิงนะให้ไปอยู่ที่อื่นนะเกิดที่พื้นที่ที่เขาไปอยู่อีกอีกรอบหนึ่งนะเหตุการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้น
ปล่อยตัวนักศึกษาปล่อยตัวนักศึกษาปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราที่นราธิวาสที่นราธิวาสหยุดซ้อมหยุดซ้อมหยุดทรมานหยุดทรมานหยุดคุกคามหยุดคุกคาม ที่ปัตตานีที่ปัตตานี